สวัสดีครับ วันนี้เหน่ง sommai เกษตรไทยมืออาชีพ จะมานำเสนอ ปลูกบอนสีขายเริ่มต้นอย่างไรดี มีอยู่ทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะครับ ที่เราสามารถที่จะเริ่ม นะครับเลี้ยงบอนสีขาย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ศึกษาดูว่า เรามีสถานที่เหมาะสมหรือไม่ แสงแดดพอหรือไม่นะครับ เวลาในการดูแลบอนสี พอหรือไม่นะครับ ซึ่งในส่วนของเรื่องเวลาเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เวลาในช่วงของวันหยุดก็ดี ในช่วงก่อนไปทำงาน หรือ หลังจากกลับมาจากทำงานนะครับ ครับ สำหรับขั้นตอนที่สอง ศึกษาวิธีการปลูก หรือวัสดุที่ใช้ในการปลูกบอนสี ไม่ว่าจะเป็น ดิน กระถาง ตู้อบบอนสี นะครับ เพราะว่า เนื่องจากบอนสี ชอบอากาศร้อนชื้นนะครับ ชอบอากาศร้อนชื้น เราจึงต้องใช้ ตู้อบ ในการที่จะเลี้ยงดูบอนสีนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ เราก็จะมาเลือกต้นพันธุ์ ที่เรา สามารถที่จะนำไปขยายพันธุ์นะครับ โดย เริ่มจากการ เลือกสายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมของตลาดนะครับ หรือถ้าเราไม่ ทราบนะครับ ก็ เซิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่า ในกลุ่มบอนสีเนี่ยเขาเล่น บอนชนิดไหนกันบ้างนะครับ นิยมบอนชนิดไหน เป็นบอนโบราณที่เขาไม่เล่นกันแล้วนะครับ ก็ต้องมีการศึกษานะครับ สำหรับผมนะครับ ผมจะถาม อาจารย์โสพลนะครับ อาจารย์โสพลก็จะ ชี้แนะนะครับว่าบอนชนิดไหน ที่ ตลาดกำลังเป็นที่นิยมนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ เป็นเรื่องของการเลี้ยงดูบอนสี ให้สวยงาม สมบูรณ์ ตลอด พร้อมขายนะครับ ซึ่ง ในช่วงที่ เราเลี้ยงบอนสีเนี่ย นะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของการเพาะเลี้ยงบอนสี ควรที่จะศึกษา การขยายพันธุ์ของบอนสีควบคู่ไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผสมเกสร ครับ หรือการผ่าหัว หัวของบอนสี การเพาะเมล็ดนะครับ เพื่อที่จะ ได้ ลูกของบอนสีนะครับ ที่หลากหลาย สายพันธุ์ หลากหลายลวดลายนะครับ ในส่วนของขั้นตอนที่ห้านะครับ ก็จะเป็น ขั้นตอนในการขายนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ช่องทางการขายนิยมขายออนไลน์นะครับ เพราะว่าจะสะดวก ในการขนส่ง ประหยัดค่าขนส่งนะครับ ขายออนไลน์ สอง สองช่องทางเนี้ยก็คือ หน้าเว็บหรือใน Facebook ส่วนตัวนะครับ สำหรับใน Facebook เนี่ยควรที่จะ โพสต์อย่างสม่ำเสมอนะครับ หรือ ถ้าเรา ไลฟ์สดได้นะครับไลฟ์สดขายได้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่นิยมกันนะครับ คือในช่วงแรกๆนี่ก็อาจจะมีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อสองแถมหนึ่ง อ่าอะไรทำนองนี้ก็ว่าไปนะครับ ก็ ขอนำเสนอแนวทางในการเริ่มที่จะ ปลูกเลี้ยงบอนสีขายนะครับ สำหรับผมก็เริ่ม นะครับควรเริ่มตั้งแต่ เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ทดลองว่าเรา ชอบไหมนะครับเราชอบ มันก็จะไปต่อได้นะครับ ซึ่งอาชีพแต่ละอาชีพนะครับถ้าเกิดว่า เราอยู่กับเขาแล้วเราชอบเรารักนะครับ โอกาสการสำเร็จก็จะ มีมากนะครับ ที่สำคัญนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีอุปสรรคนะครับก็อย่าไปย่อท้อมันง่ายๆนะครับ เหน่ง sommai ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามรับชม คลิป ปลูกเลี้ยงบอนสีนะครับสำหรับวันนี้เหน่ง sommai เกษตรไทยมืออาชีพ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ คิดจะเริ่มปลูกเลี้ยงบอนสีขายนะครับ